วันสำคัญที่สุดคือวันที่เริ่มต้น และวันที่ดีที่สุด คือวันที่เขาได้กำลังใจจากเพื่อนๆ การอุดหนุนเพื่อน การซื้อของของเพื่อน มันไม่ได้ทำให้เพื่อนรวยหรอกครับ แต่มันคือการบ่งบอกถึงความมีน้ำใจ มีมิตรภาพที่ดีที่เรามีให้กับเพื่อนครับ ถ้าวันนี้เพื่อนของเราอะเริ่มต้นขายของออนไลน์ หรือลุกขึ้นมาจะทำธุรกิจใหม่ๆ อะไรสักอย่าง ถ้าเราเป็นเพื่อนกับเขา ผมแนะนำอุดหนุนเขาสักชิ้นก็ยังดีนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนของเราอะครับ ที่เห็นเพื่อนอะที่เคยรู้จักกันในช่องทางอื่นๆนะครับ มาสนับสนุนเราซื้อของของเรา และผมบอกเลยนะครับ ว่าผมอะสำหรับเพื่อนคนไหนที่ทำธุรกิจอะไรอยู่นะครับ ผมจะชอบเข้าไปแบบสนับสนุนอะอุดหนุนอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นพ่อค้ามาก่อนเรารู้ เพราะผมอะรู้ว่าวันสำคัญที่สุดคือวันที่เริ่มต้น และวันที่ดีที่สุด คือวันที่เขาได้กำลังใจจากเพื่อนๆ แต่ถ้าวันนี้เพื่อนของคุณไม่ได้อุดหนุน ไม่ได้อุดหนุนคุณเลย ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขายแต่เพื่อนของเราอย่างเดียว แต่เราขายออกไปทั่วประเทศได้ครับ สื่อมันออกทั่วประเทศถ้าเราทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ เขาจะเห็นคุณค่าในสินค้าของคุณแน่นอน ถ้าเราตั้งใจนะครับ ถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือเพิ่งทำธุรกิจนะครับ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณมีลูกค้าของคุณเสมอ และลูกค้าของคุณจะเห็นคุณค่าในสินค้าของคุณ และเขาพร้อมจะ support และอุดหนุนคุณแน่นอนนะครับ จงสร้างสินค้าของคุณให้มีประโยชน์และมีคุณค่า และยังไงเขาจะกลับมาซื้อคุณแน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้แม่ค้าพ่อค้าทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ